โอ้ถือว่ากำลังดีกว่าเก่าหลายนะครับ อ้าวครับผม หลังจากที่ใส่เทอร์โบเสร็จนะครับ หลังจากนี้เขาก็สิมาลองกำลังลองเมืองเนาะ ว่ารอบต้นรอบกลางรอบปลายมันสิได้บ่ เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเพิ่นขับแล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะขับเองลองเมืองครับว่ามันจะเป็นไงเนาะอารมณ์ อารมณ์ในการ ใช้เทอร์โบนี่มันเป็นยังไงเนาะครับแล้วมันอืดบอมันจังไหนบอนะครับแต่ว่าก็บอกไปก่อนนะครับ ดินอยู่นี่มันแข็งนะครับดินตัดอ้อยออกได้ไหมผมบ่มีหม่องร่องนะครับบ่มีให้หน้าให้ร่อง มันก็สิไงพร้อมแล้วก็ ดินแกนแห้ง บ่รู้ว่าสิดันได้เต็มประสิทธิภาพบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็ฟังเสียง เดินเบาไปก่อน นี่ครับเสียงก็สิประมาณนี้ เอาเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เสียลั่นครับให้ ให้มึง อาเสียจัดไป ลองมึงกันนะครับเทอร์โบลูกเก่ามันจะเป็นไดเสียงมัน แต่ความแรงนี่อาจจะบ่หนีกันนะครับเพราะว่าลูกเก่าลูกใหม่มันซ้ำกันแต่ว่ามันสิผิดแค่เสียง อ่า ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วเอาเดี๋ยวมาฟังกันเท่าบ้าน อ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยครับ โอ้ หอนด้วยครับผม ดินแข็งแห้งแล้วก็ล้อยางมันไงนะครับรถคันนี้ จังหวัดต้นมันก็สิ อักอักเสียงอักอักแน่หน่อย โอ้ เสียงไหมสุดยอดเลยครับ ดันดินเปียกๆมันเลยเนาะครับเนาะเพื่อจะมั่นดีผมว่า เสียงมาพร้อมไงเลยเหรอ อากาศแดดร้อนๆเลยนะครับนี่ แดดบ่ายสอง เสียงเป็นไงครับ อาดันไกลๆหน่อย อัน เอามาฟังเสียงไกลๆอีกหน่อยครับ โอ้ถือว่ากำลังดีก็เก่าหลายนะครับ เพราะว่าเทอร์โบลูกเก่ากับซ้ำนี่แหละแต่ว่าใบมันอยากหลวมนะครับ ใบมันอยากหลวมมันก็เลย บ่คักปานใด ตอนแรกว่าสิซ่อมแต่ว่าเจ้าของรถว่าบ่ซ่อมมาซื้อใหม่เลยครับ อ่ะพี่วุฒิเซอร์วิสจัดให้ครับผม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้เสียงได้การขนาดครับ เอาเดี๋ยวพาไปเมืองความห่อนครับ ถามรถเพิ่นก่อน ท่าน พาไปเมืองความห่อนมัน บูดขึ้นเท่าใด บูด อ่ะ บูดหา โอ้แต่ว่าเมืองความห่อนครับผม ความห่อนหกสิบสี่ครับอ้าวถือว่าผ่านอยู่นะครับ โอ้คือว่าได้การได้การสุดยอดอีหลีครับคือโบเพิ่น เอา เพิ่นน่าจะพอแล้วครับลองพอแล้วท่าน โอ้เสียงไม่ได้การนี่ลีนะครับ แน่นอนแน่นอน จะไปถามเจ้าของรถเพิ่นก่อน เป็นยังไงเสีย
มันแห้งว่ะ
มา
เพราะปานกันละแต่ว่าเสียงมันม่วนกว่ากัน
แล้วรอบต้นรอบกลางรอบปลายเด้
ในการนี้ได้หรอ
มาดีอยู่บ่
อ่า
รอบต้นได้การอยู่บ่
ได้ยินได้หรอ
ได้อยู่
อ่า
มันก็สิมีผลแน่จักหน่อยอึกอึกอักอักเพราะว่าล้อมันไงนะครับคันนี้มันบ่คือปกติ อาจจะมีแบบโหลดแน่นะแต่ว่าก็บ่ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับ ถือว่าดันดินแบบ เขียวๆนี่โอ้ผมว่าสบายเลยนะนี่เนาะ
ล้อลากสลีเนาะ
เนาะ โอ้เสียงแม่สุดยอดเนาะ
ภาพมันจันยาก
ดินมันนั่นดินมันแน่นเนาะ หนามันจะเป็นแค่ช่างไส้นะครับแต่มันเป็นดินท่ามนี่เพราะว่ามันแกนครับ มันเป็นดินขี้เถ้าเลยล่ะ ผมแม่นว่าอันดินทรายแบบอันนั้นเด้ดิน นาดินมัน มันเป็นผงไหมเวลาเกตมามันแห้งครับ คือนี่ดินพื้นที่ตรงนี้มันเป็นดินท่ามนะครับ แต่ว่ากับบ่คือดินเหนียวแถวภาคกลางหรอกเนาะ เดี๋ยวก็สิว่า อันว่ารถแห้งอีหลีมามาดันดินแถวบ้านผมมึงนะอันนี้บ้านผมนะครับผมผมผมหมายถึงบ้านผมเด้อผมแม่นบ้านเจ้า ฮะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะ
แห้งถ้ามันแห้งละมันน่าจะไปกิน
เออ <laughs> ก็แห้งซ้ำมันแหละเนาะเครื่องเก้าสิบแรงหวะ นี่ครับฟังเสียงมันหวาน นี่ครับถ้าใครสนใจยังไงนะครับนี่ติดต่อเลย นะครับรถไถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นี่ ยกไข่เพิ่นแล้วครับครบเครื่องเรื่องเทอร์โบต้องวุฒเซอร์วิส ของดีบ้านโคกครับผม อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาลองเทอร์โบไหมเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ